อ้าว วันนี้ทำไมมาคนเดียวล่ะผัวทิ้งเหรอ
สวัสดีค่ะป้าเมา
หรือว่าเลิกกัน
เขาติดงานนะคะ
ติดงานหรือว่าติดสาวอื่น เป็นผัวภาษาอะไรล่ะปล่อยให้เมียมาคนเดียว นี่สู้ลูกแนนของป้าไม่ได้เลยนะ เขาได้แฟนดีอ่ะแฟนเขานะไปรับไปส่งไม่เคยขาดเลย
เหรอคะ
แล้วรถที่มารับเขาเลยนะ เปลี่ยนไม่ซ้ำเลยไม่เชื่อก็ถามแหวนดูใช่ไหมแหวน
อ๋อ เหรอคะ มาแล้วค่ะ
นี่ วันก่อนอะ แฟนลูกสาวป้านะเอารถไฟฟ้ามารับแล้ววันนี้ก็รถเปิดประทุนมารับอีกตอนแรกป้าว่าจะไปด้วย <laughs> แต่บังเอิญมันนั่งได้แค่2 คนเอง
ค่ะ
<laughs> ว่าแต่เธอเหอะป้าแล้วไม่เคยเห็นรถผัวเธอเลยนะ หรือว่ายังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เปล่า
เปล่าค่ะปกติแฟนหนูเขามี
มีปัญหาเรื่องเงินใช่หรือเปล่าเอานะเอานะวาสนาคนเราน่ะไม่เหมือนกันเราก็หัดทำบุญไว้เยอะๆนะเผื่อจะได้แฟนเสียเหมือนลูกแนนของป้าไง ฮัลโหล อ๋อลูกแนนเหรอจ๊ะ อ๋อจะพาแม่ไปกินอาหารที่ห้าง อาหารเกาหลี เสียชีวินจะพาไปซื้อทองอีกแล้วเหรอ โอ้โหซื้อได้ทุกวันเลย จ้าจ้า เดี๋ยวแม่จะเรียกรถไปหาที่ห้างนะลูก เดี๋ยวป้าไปก่อนนะ
จะไปแล้วเหรอคะหนูก็นึกว่ามากินอาหารร้านแหวนซะอีก
โอ้โห อาหารข้างทางอ่ะป้าไม่ค่อยถนัดหรอก ไปนะ
ค่ะ ไม่ปล่อยจังหวะให้พูดเลยพูดเองคิดเองเออเอง
อย่างนี้แหละค่ะ มากี่รอบก็อวดลูกสาวตัวเองแล้วข่มคนอื่น มนุษย์ป้าเนอะ
เอ้า ฮันนี่ เจอกันอีกแล้วนะ ไม่ได้เจอกันไม่กี่เดือนเองอุ้ยท้องโยแล้วนะ
ใช่ค่ะท้องจะ4 เดือนแล้วค่ะ
แล้วท้องกับผัวคนไหนอะ
ก็ท้องกับสามีหนูนี่แหละค่ะจะให้ท้องกับใครล่ะคะ
ผัวแกป่า เอ้าทำไมไม่เห็นล่ะ เฮ้ยหรือว่าเขาได้แกแล้วเขาทิ้งแกไปเพราะเขาไม่อยากมีลูก
ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาทำงานนะคะ ช่วงนี้เขายุ่งมากๆเลยค่ะ
ยุ่งจริงเหรอหรือว่าข้ออ้าง หรือว่าไปกกอยู่บ้านเมียน้อย ระวังนะจะถูกทิ้งตอนท้องเนี่ย
เขาทำงานหนักจริงๆค่ะ เขาไม่ได้ไปติดผู้หญิงที่ไหนหรอกค่ะ
ทำงานหนักจริงยังไงก็ต้องมีเวลาให้เมียนะ ดูอย่างผัวลูกสาวป้าเนี่ยเป็นคนของสังคมไปนู่นมานี่เขายังมีเวลาให้แนนตลอดเลยนะ
ค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ
ว่าที่ลูกเขยป้าเนี่ยนะรวยใส่ทองเส้นเท่าโซ่เนี่ย อีกไม่นานนี้นะก็จะเปิดกิจการใหญ่โตทำรีสอร์ททั่วประเทศ
<laughs> ค่ะ ดีค่ะ
แล้วฮันเนี่ยท้องแบบเนี้ยผัวได้สร้างหลักปักฐานมาให้ลูกหรือเปล่าไม่ใช่ว่าลูกเกิดมาไม่พร้อมอ่ะ สงสารเด็กมันอ่ะเพราะเด็กมันไม่รู้เรื่อง ทีหลังอ่ะ จะเลือกผู้ชายอ่ะก็ต้องดูให้มันนานๆ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง
อ้าวนายแม็กมาแล้วเหรอ คุณผู้ชายล่ะ
อ๋อ คือพอดีคุณผู้ชายบอกว่าไม่ว่างนะครับ ไปคุยเรื่องสร้างคอนโดโครงการใหม่ก็เลยให้ผมมารับแทนนะครับ
อ่า ได้ งั้นนายนั่งรอแป๊บนึงนะ
มาคนเดียวแบบเนี้ยระวังเถอะแม่เมาเห็นเนี่ยจะทักอะไรไม่ดีเอา
เขาทักฉันเรียบร้อยแล้วจ้า ระหว่างทางที่ฉันมาร้านแกเนี่ย ฉันเจอเขาเรียบร้อยแล้ว คนอะไร อวดแต่ลูกตัวเองให้ฟังเนาะ
เขาก็คงอยากจะอวดแหละว่าลูกสาวเขาอะวาสนาดีได้ผัวเป็นเสี่ย
แล้วฉันอยากรู้ด้วยป้าล่ะ นี่ แล้วล่าสุดนะเขาอวดว่าลูกสาวเขาว่าคบกับเสี่ย ไม่รู้เสี่ยจริงหรือเปล่า
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง คบอยู่จริงๆครับ
นายไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงเนี่ย
อย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ คือ พอดีผมไปบังเอิญเจอลูกสาวของป้าเมานะครับ ตอนนั้นนะติดตามคุณผู้ชายไปคุยธุรกิจที่สนามกอล์ฟ เขาเนี่ย คบกับเสี่ยชวินอยู่ครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่าลูกสาวเขาคบกับเสี่ยก็เป็นเรื่องจริงอะสิ
อืมมันก็จริงอยู่หรอกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบที่คุณฮันนี่คิดไปทั้งหมดหรอกครับ
หมายความว่าไงอะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูความจริงอะไรบางอย่างครับ
งั้นฉันปิดร้าน ฉันไปด้วย ไปเลย
พี่ก็ดูที่ดินตรงนี้นะกะว่าฉันจะเปิดโรงแรมม่านรูด <laughs> ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าที่ดินมันเหลือนะก็กะว่าจะทำเป็นแบบเลี้ยงไก่ชนอะไรเงี้ย <laughs> ใช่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 เออขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
นั่นแหละครับเสี่ยชวิน เขาทำธุรกิจจริงๆครับ แต่เป็นธุรกิจผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละครับ
นี่ป้าเมาเขาจะรู้ไหมเนี่ยหรือว่าเขารู้แล้วเขาไม่บอกพวกเรา
หืมทำธุรกิจสีเทายังจะกล้าอวดเนอะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานดีกว่าเอาไว้ตอกหน้าป้าเมา นายถ่ายให้หน่อย
ได้ครับ
เสี่ย เมื่อไหร่จะมีเวลาให้หนู หนูมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเสี่ย
มีอะไรอย่างอแงได้ไหมเนี่ย เมียฉันโทรมา หนูถอยไปก่อนสิ ถอยไป3 เมตร
เฮ้ยสรุปเป็นเมียน้อยเขาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ เสี่ยชวินเนี่ยเขามีเมียอยู่แล้วครับ
ฮัลโหลจ้าที่รัก อ๋อใช่จ้าผัวมาดูที่ดินจะเปิดโรงแรมให้กับเมียนั่นแหละจ้า อะไรนะ ไอ้วังผาโทรหาเมีย อะไรนะ เห็นว่าพี่ อยู่กับผู้หญิง ใส่กางเกงสีชมพูเหรอ ไม่มีนะ ใส่เสื้อสีดำขอบขาว สะพายกระเป๋าสีขาว รองเท้าสีขาว โอ้ยไม่มีไม่มี พี่ไม่ชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอก ใช่พี่ชอบผู้หญิงตัวใหญ่ๆอบอวบอบอุ่นเหมือนหนูอะลูก <laughs> เออเดี๋ยวพี่จะรีบกลับบ้านนะ จ้ารักจ้าจุ๊บจุ๊บ ไม่นอกใจแน่นอนไม่นอกใจแน่นอน <laughs> แค่นี้นะจ๊ะ
เสี่ย เสี่ยมีเวลาจะคุยกับหนูแล้วใช่ไหม
มีเรื่องอะไร
ตอนนี้หนูท้องลูกของเสี่ย
ท้อง
ใช่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิแล้วเสี่ยก็ต้องเพิ่มค่าเลี้ยงดูให้หนูด้วย
เออก็ได้ก็ได้ แต่เรื่องนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับเลยนะ อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด โดยเฉพาะเมียฉัน
เสี่ยคุยเรื่องท้องเสร็จแล้วยังไม่ได้คุยเรื่องช้อปปิ้งเลยเสี่ยเอ้า
ชัดแจ๋วทั้งภาพทั้งเสียงเลยครับ
แม่เมาอะเสร็จเธอแน่
อ้าว หนูฮันนี่ มาคนเดียวเลยสิท่า สงสัยจะโดนผัวทิ้งซะละมั้ง เนี่ยทุกคน ดูสิเนี่ยน่าสงสาร
จ้า ใครจะไปดีเท่าลูกป้าละจ๊ะ
มันแน่อยู่แล้ว เออนี่พวกเรา อย่าลืมตัดชุดแต่งงานเลยนะ ลูกสาวป้าน่ะกำลังจะมีข่าวดีตอนเนี้ยแน่น่ะเขาก็ท้องแล้วเสียเขากำลังจะมาขอ
ว้าว ลูกสาวคุณป้าเนี่ยโชคดีจังเลยเนาะ แม็กมานี่สิ มาแสดงความยินดีเร็ว
ยินดีด้วยนะครับ
ใช่ไหมล่ะ สงสารแต่ฮันนี่อะเนาะ ไม่ได้โชคดีเหมือนป้าเลยอะโดนผัวทิ้งๆขว้างๆอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมารอดูคุณภาพชีวิตของหลานฉันนะ เกิดมาปุ๊บก็อยู่บนกองเงินกองทองปั๊บ <coughs> เพราะอะไรนะเหรอก็เพราะว่าพ่อเขาน่ะรวยระดับ100 ล้านเลยนะ <laughs> สักพักหนึ่งอ่ะพ่อเขาก็จะลงเล่นการเมือง
ว้าว เจ๋งค่ะ
ก็เจ๋งนะสิลูกเขยป้านะไม่ใช่เฉพาะมีเงินอย่างเดียวนะ เขามีอำนาจมีคนนับหน้าถือตา มีเพียบพร้อมไปทุกอย่าง
ใช่ค่ะ มีพร้อมไปซะทุกอย่าง รวมไปถึงมีเมียอยู่แล้วด้วย
ใช่จ้ะรวมไปถึงมีเมียก่อนอยู่แล้วด้วย เอ๊ะ หมายความว่ายังไงที่บอกว่ามีเมีย
ก็หมายความว่าเสี่ยชวินลูกเขยของป้านะคะ ที่ป้าอวดนักอวดหนาเนี่ยเขามีเมียอยู่แล้วก่อนที่จะมีลูกของป้าไงคะ
นี่อย่ามาพูดพล่อยๆแบบเนี้ยนะจะมาใส่ร้ายเหรออิจฉาลูกฉันนะสิ
โอ้ยนี่ป้า ไม่มีใครเนี่ยเขาไปอิจฉาลูกป้าหรอกครับ ป้าดูนี่นะครับ
ตอนนี้หนูท้องลูกของเสี่ย
อย่าให้ใครรู้เด็ดขาดโดยเฉพาะเมียฉัน
ชัดไหมคะป้า เอาหูฟังไหมคะ หนูมีให้ยืมนะ
ไม่จริงอ่ะไอ้นี่มันคลิปตัดต่อ
คลิปตัดต่ออะไรจะเนียนขนาดนี้คะ ป้าคะ หนูว่าป้าน่าจะโดนลูกสาวหลอกมาอีกทีแน่เลยค่ะ ป้าคะ ก่อนที่จะดูถูกคนอื่นเนี่ย ย้อนกลับไปสอนลูกสาวตัวเองให้ดีก่อนนะคะ
อึ้งไปเลยสิคะ ทีเงี้ยไม่อวดต่อเหรอคะคุณป้า
แล้วแกดีตายหรือไงฮะโดนผัวทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะดีกับลูกฉันตรงไหน
นี่ป้าครับ ป้าไม่เคยรู้อะไรเลยสินะครับ สามีคุณฮันนี่เนี่ยเขาเป็นถึงนักธุรกิจระดับประเทศ เปิดคอนโดอยู่ทั่วประเทศ นี่ของจริงนะครับป้า ไม่ใช่แค่ม่านรูด
ไม่จริงอ่ะ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะถ้าได้ผัวดีทำไมแม่มาอวดอ่ะ
จะให้คุณฮันนี่เขาอวดได้ยังไงล่ะคะ ก็คุณป้าเนี่ยไม่เว้นช่องไฟให้คุณฮันนี่เขาพูดเลย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ มันไม่จำเป็นที่ต้องอวดใคร แต่ที่สำคัญเนี่ย ฉันไม่เคยดูถูกใครเหมือนป้านะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชาย อ๋อ ผมก็อยู่กับคุณผู้หญิงเนี่ยแหละครับ อ๋อครับ ให้ไปส่งคุณผู้หญิงขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปทานอาหารที่ยุโรป ได้เลยครับคุณผู้ชาย เดี๋ยวผมจะรีบไปส่งเดี๋ยวนี้แหละครับ คุณฮันนี่ครับ ไปกันเถอะครับ วันนี้คุณผู้ชายมีคุยธุรกิจหมื่นล้านด้วยครับ
แหวนงั้นฉันไปก่อนนะ
อ๋อ คุณฮันนี่ครับ เดินระวังเศษหน้าป้าที่แตกอยู่ที่พื้นด้วยนะครับ
นายแม็ก พูดแบบนี้ป้าเขาก็หน้าซีดหมดแล้วเนี่ย ไป
ไปครับ
ป้า ทีหลังก็จำไว้นะ อย่าไปดูถูกใคร ถ้าตัวเองยังไม่ดีพอ
เสีย เมื่อกี้ทำไมโทรไปเสียไม่รับสายอะ อะไรนะ อยู่กับเมีย ฮัลโหล ฮัลโหลเสีย
ไอ้แนน แกกับฉันต้องมีเรื่องคุยกัน แกไปเป็นเมียน้อยเขาใช่ไหม
นี่แม่รู้ความจริงแล้วเหรอ โอ๊ยแม่
โอ๊ย โอ๊ยแม่ โอ๊ยฉันเจ็บแม่ โอ๊ย